ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ ตรุษจีนปีนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนรวยๆ เฮงๆ ปังๆ มีสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าเลยนะคะ และถ้าปีนี้ใครรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนงานแล้วเป็นอีกปีหนึ่งที่อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะเติบโตเข้าไปอีกหนึ่งขั้นแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าจะแนะนำตัวเองยังไงให้มันปังนะคะ วันนี้พี่แอนนี่จะมาแชร์การแนะนำตัวให้ปังใน สิบ วินาทีแรกค่ะ เพียงแค่ใช้โครงสร้าง สาม ข้อนี้เท่านั้นค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ เราจะมาเริ่มต้นด้วยจุดเด่นที่ทำให้คุณไม่เหมือนใครค่ะ อย่างเช่นดิฉันหรือผมเป็นคนที่สามารถปรับตัวได้เร็ว แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา รวมถึงสามารถทำงานภายใต้แรงกดดันได้ดีค่ะครับสองนะคะ เราก็จะต่อด้วยประสบการณ์หรือความสำเร็จหรือผลงานของคุณนั่นแหละค่ะ เวลาที่เราพูดในส่วนนี้นะคะ เราจะต้องพูดประสบการณ์ให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ตบท้ายด้วยความสำเร็จหรือผลงานของคุณค่ะ แต่ถ้าใครยังคิดไม่ออกนะว่าผลงานหรือความสำเร็จเนี่ยจะต้องพูดยังไงนะคะพี่แอนนี่มีตัวอย่างค่ะ อย่างเช่นดิฉันหรือผมเคยเพิ่มยอดขาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทีมเพียงแค่ใช้ระยะเวลา สาม เดือนเท่านั้นค่ะครับ แล้วก็ข้อที่สามค่ะ สุดท้ายค่ะ เราก็จะปิดท้ายด้วยความตั้งใจที่สื่อถึงแรงบันดาลใจค่ะ อย่างเช่น ดิฉันหรือผมจะนำทักษะเหล่านี้มาร่วมสร้างผลงานที่โดดเด่นไปด้วยกันกับบริษัทของคุณค่ะครับ เป็นต้นค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ เพียงแค่ปรับคำพูดนิดหน่อยเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะทำให้ เอช อาร์ รู้สึกว้าวไปเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่มีความมั่นใจในเรื่องของการสัมภาษณ์งาน แล้วก็ยังไม่มีความมั่นใจในเรื่องของการแนะนำตัวในการสัมภาษณ์งานค่ะ อยากจะสัมภาษณ์งานให้มันปังเนี่ย คุณทักแชทมาหาพี่แอนนี่รัวๆได้เลยค่ะ เพราะตอนนี้นะคะพี่แอนนี่เปิดโปรแกรมบริการฝึกซ้อมสัมภาษณ์งานแบบตัวต่อตัว แล้วในเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์นี้พี่แอนนี่มีโปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะทุกคน รีบทักแชทกันมารัวๆได้เลยค่ะ และถ้าคลิปในวันนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด save แล้วคอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมกด follow page กันนะจ๊ะ